สัญญาณที่บ่งบอกว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขามองคุณเป็นแค่ตัวสำรอง นั่นก็คือมามาหายหายแบบแปลกๆครับคำว่ามันมาหายหายแบบแปลกๆเนี่ยมันคือการที่บางทีเขาก็คุยกับคุณคุยกันแบบน่ารัก แต่ทำไมบางช่วงเวลาถึงแบบโอ้โหหายไปทีแบบ4ชั่วโมง5ชั่วโมงหรือหายไปเป็นวันๆเลย ไม่ตอบคุณเลยโทรไปก็ไม่รับ แต่บางทีโทรไปก็รับตลอดนั่นเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงเวลาที่เขาหายไปอ่ะมันคือช่วงเวลาที่เขาสนุกได้มีความสุขได้ โดยที่มันไม่ต้องมีคุณไงเขาอาจจะอยู่กับเพื่อนเขาอาจจะอยู่กับเบอร์หนึ่งของเขาแล้วเขาก็รู้สึก enjoy ตรงนั้น เพราะว่าเขาไม่แคร์เรามากมายอยู่แล้วเขารู้ว่าต่อให้เขาหายไปวันหนึ่งกลับมาคุยกับเราเราก็คุยกับเขาหวานแหววเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย และเราก็มักจะได้เห็นพฤติกรรมแบบนี้ของเขาบ่อยๆ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าวิธีการทำให้เขาเนี่ยสนใจคุณมากขึ้น อยากเจอคุณมากขึ้น คุยกับคุณบ่อยขึ้น ตอนนี้ผมมีคอร์สชื่อว่า Make Him Crazy คอร์สเนี้ยจะทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณ ผมต้องบอกเลยนะว่าคนที่เขามองคุณเป็นตัวสำรองเนี่ยเขามีความสนใจตัวคุณอยู่แล้ว แต่คุณต้องทำให้เขาสนใจคุณมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆซึ่ง